สวัสดีค่ะ ลิลลี่ลดาภาทองคำนะคะ รับบทเป็นบุษบาค่ะ
เอาไง ถ้ายังค้างคาใจอยู่ ตบปะ จะได้จบ
ก็บุษบานะคะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูงชอบกดคนอื่นให้ต่ำชอบบูลลี่คนค่ะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาแทนที่ตัวเองห่วงของตัวเองค่ะ ก็คือความเหมือนอย่างแรกก็คือชอบเอาชนะ เป็นคนที่แบบว่าชอบเอาชนะแบบว่าความกลัวหรือว่า สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้จริงๆอ่ะคือจะต้องเอามาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ยากก็คือวอลเลย์ไม่ได้เล่นเลยในชีวิตจริงเล่นล่าสุดเมื่อประมาณมสามค่ะ อันนี้ก็คือต้องไปแบบว่าฝึกกับโค้ชที่แบบว่าทางกองเขาเตรียมไว้ให้ อย่างที่สองก็คือการบูลลี่ที่จะต้องลงไม้ลงมือแบบจริงจังมากๆ มันเป็นบูลลี่ที่ขั้นกว่าของแบบในชีวิตจริงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีทำการบ้านเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบตรงข้ามกับตัวเรามากๆเลย คือเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์ค่ะ แล้วก็หนูเป็นกัปตันทีม แล้วก็จะมีแบบว่าทีมอยู่ประมาณ สี่ห้า คนค่ะ ซึ่งทั้งหมดอะ อยู่กับเราเพราะว่าความกลัวค่ะ แล้วก็เกิดมีปัญหาทะเลาะกันขึ้นมา แต่มันดันเลยเถิดไปไกลมากๆ เพราะงั้นติดตามค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ มาดูหนังที่ลี่เล่นเยอะๆนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นแบบว่าบทบาทใหม่ที่ลี่แบบไม่เคยได้รับมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็สนุกมากสะท้อนสังคมหลายอย่างมาก แล้วก็ให้ข้อคิดได้หลายๆอย่างมากเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ Attack สิบสาม เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ